สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ
เยอะเบอร์ริมเออริม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอหวยจอมปลวกที่นี่กันนะท่านผู้ชม เราจะขออีกด้านหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเพราะด้านฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ขอนะท่านผู้ชม ที่เรามาทำข่าวที่นี่เพราะอะไรท่านผู้ชมทราบไหมเพราะว่า สถานที่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะก็มีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลงไปตรงนู้นนะท่านผู้ชมเนาะ ลงไปข้างทางนะครับแล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์นะล้อวิ่งเข้าท่อตรงนั้นไปนะท่านผู้ชม ทางแอดมินเองก็เลยอยากมาทำข่าวที่นี่เนาะแล้วก็ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่านะท่านผู้ชม คนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เขาไม่มีที่อยู่เขาก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมทางแอดมินก็เลย อยากจะมาทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะค่ำแล้วนะท่านผู้ชม อากาศบรรยากาศที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ
มาวิตู้
ตาเขาจุดธูป
ตู้ นี่โน
จุดได้หรือยังตา
<laughs>
ตาเขายังจุดไม่ได้มั้งยายยายเดินเข้าไปดูไป
ยายมองเมียงเลยนี่มือตา ทางมือทางมือ ที่เดี๋ยวคุณจะบัด
เดี๋ยวดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ตะวันก็รับขอบฟ้าไปแล้วนะท่านผู้ชมในเวลาขณะนี้เนาะ ก็เริ่มจะมืดค่ำแล้วนะท่านผู้ชม
ไอ้ทูตอดยา เฮ้ย
มันแข็งใช่ไหม
เดี๋ยวมัน เออเดี๋ยวมันราม รามห้า
ตาเข้ามังจุดธูปอยู่นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ยายเขาก็มาขอดูด้วยนะท่านผู้ชมเนาะมาดูที่ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหน แต่ฝั่งที่เราเทแป้งแล้วเราจะไม่ขอนะท่านผู้ชมเราจะไปขอฝั่งตรงกันข้ามเนาะ เพราะฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ขอนะท่านผู้ชม รถก็วิ่งขวักไขว่ไปมานะท่านผู้ชมนะเวลาขณะนี้นะท่านผู้ชม ตะวันก็เริ่มรับขอบฟ้าไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ
បងចៅមានខ្ញុំទៅបើបើឃើញច្បាស់វាហើយទូមកទូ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 
หมาก็เห่าแอดมินนะท่านผู้ชม ตาปากว่า ยังไม่ได้เสียบเลย น้ำน้ำแดงอ่ะตาต้องเอาน้ำแดงให้เขากินก่อน
โอ้โอ้ ยังยังยัง เดี๋ยวต้องเอามานี่ด้วยเนาะ
อืม
นี่ด้วยเลย เดี๋ยวทำได้นะ
เราจะดูกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเนาะเพราะว่า เราก็อาจจะไม่อยู่ค่ำเกินไปนะท่านผู้ชมจะรีบถ่ายทำแล้วก็จะรีบกลับนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าอยู่ดึกไปมืดไปก็จะไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็มีคนเห็นผู้หญิงเดินออกจาก ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตามมาดูฝั่งนี้ตา ไปดูฝั่งนี้ไปดูฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้เราขอแล้วเราจะมาขอฝั่งนี้กันวันนี้
เออพอฝั่งนี้
โทษนะครับ เรามาดูก่อนเนาะขอให้ปรากฏตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะครับ เพื่อแฟนช่องเนาะระวังเหยียบแก้แก้วนะตา เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะท่านผู้ชม
เออเอาให้ได้ชัดเออให้ให้
เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้เห็น
ให้ลูกหลานได้ชัดๆเด้อ
ก็ให้เห็นอย่างชัดเจน
สามตัว สองตัว
สองตัวก็ได้
หกตัว
ตาจะเอาหกตัวเลยเหรอ
เอาหกหกตัวก็ได้
<laughs> ตาบอกว่าจะเอาหกตัวท่านผู้ชม
เอาหกก็ได้ถ้าให้เออ
อืม
ให้ได้สะให้ได้สามตัว
ตายอยากยายอยากได้กี่ตัว
สามตัวสองตัว
อู้อย่างมากก็สามตัวพอแล้ว
อย่างมากก็สามตัวเหรอยายบอกว่าอยากได้สามตัว
ให้ได้สามตัวกับสองตัวเนาะ
แต่ตาบอกว่าอยากได้หกตัว
ได้ได้สามได้สองนั่นแหละอยากได้สามได้สอง
อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะให้กี่ตัวนะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ
เออเออเคยจะมาเด้อ
ก็ขอให้เห็นนะท่านผู้ชม ขอให้เราเห็นชัดเจนเนาะ
โมโมโม โอ้ยโอ้ยบองเจ้าเด้อโอ้ย จะบ้าเลยเออนี่นี่นี่
สาธุเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่นี้เนาะ
โอ้โห โอ้ยอันนี้เนาะ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นตัวไหนเยอะ
นี่นี่โอ้ย
ตาเอาไม้ชี้เลยเดี๋ยวผมจะ ยายโทษนะยาย
อันนี้มันเออ
ตาเอาไม้ชี้นะหาไม้
ให้ให้
กี่ตัวตะเรียน
ตาเอาไม้ชี้ เป็นกี่ตัวเอาไม้ชี้ให้ให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
ยุ่มกับก้นเพิ่ม
สามตัวเลยให้ให้สามตัวเลย
ไหน
ให้สามตัวก็
ผมยังมองไม่เห็นเลยนะ
สี่ ให้ให้ชัดดิ ให้ชัดเลย สี่ห้า ห้า สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
สามตัวสามตัวครับ
สี่ห้าห้าท่านผู้ชม
เออให้ชัดงี้ สี่สามตัวชัดเลยนะครับ
ชัดแล้วใช่ไหมตา
ชัดชัดสี่ห้าห้า
ไหน สี่ห้าห้าบ่
ชัดครับผม
อืมไหนชี้ดูซิชี้มาอีกรอบนึง
อ้าวเห็นนี่เห็นเมื่อเมื่อ เมื่อกี้ชัดแล้วเด้แต่แต่เขาเขานี่แหละ
ผมก็เคยเต้ยายมองไม่เห็นเลย
ไอ้สองตัวตัวต่างหาก
ไหนเห็นตรงไหน
สองตัวเขา ให้ห้าหนึ่ง
โอ้
หืม ไหนห้าหนึ่งอยู่ตรงไหน
นี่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 หนึ่ง นี่ห้า แต่สามตัวเขา เป็นสี่เอ่อเลขสี่กับเลขห้า เลขห้า เอออย่างนี้นะ
สี่ห้าห้าบัตตา
ใช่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 
สี่ห้าห้านะท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งห้าหนึ่งเหรอตา
ไอ้สองตัวนี่นี่เลขหนึ่งเลขห้า
สองตัวเขาให้หนึ่งห้านะผู้ชม
หนึ่งห้าเออหนึ่งห้า
อืม สองตัวเขาให้หนึ่งห้าเนาะตาเห็นใช่ไหม
เออนั่นแหละตาเห็นชัดเลย อันนี้หนึ่งอันนี้ห้า สามตัวก็ให้สี่ สี่แล้วเออเออ เออสี่แล้วก็อันนี้แต่นี่ห้าอีกอันนี้ห้า
อืม สี่ห้าห้าใช่ไหมตา
ครับครับครับ
อืมสามตัวค่อยสี่ห้าห้านะท่านผู้ชม
ครับครับ ครับครับ
สองตัวค่อยสี่หนึ่งห้าเหรอตา
นี่นี่ ข้างบนก็ยังยังมีอีกนี่ไอ้อันนี้มันล่างอันนี้ข้างบนนั่น
อืม
ยายมองไม่เห็น
ไหน
บนนั่นนี่นี่
พอเห็นชัดๆด้วยนะครับ โอ้เลขห้าชัดจังเลยท่านผู้ชม
เห็นไหม
เห็นตรงตาชี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู
อ่า
เลขห้าอยู่ตรงนี้นะผู้ชมนะตรงนี้เนาะชัดมากอันนี้เลขสามนะผู้ชมเนาะ สามห้านะผู้ชม
เออ
สามห้า อันนี้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม จะเลขห้านะชัดตรงนี้เนาะ สามห้าตัวนี้อะไร
ห้าก็ได้เก้าก็ได้นี่นี่
ห้าเก้าบัตตา
อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยเก้าก็ได้ห้าก็ได้เนี่ย เออนี่เนี่ยไอ้ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
สามห้าเก้านะคุณผู้ชมถ้าสายตาแอดมินมอง ไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะสามห้าเก้าใช่ไหมตา
โอ้
เก้าอยู่ตรงนี้เนาะ
เก้า แต่นี่หนึ่งหนึ่งนะครับนี่หนึ่ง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 นี่นี่
อืม
นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เออื
อ ม
ไอ้อันนี้ ในในนี้มันเป็นในสาม
อืมอันนั้นเลขสาม
ในสามอันนี้มันเป็นในเก้า ใช่เก้าแล้วครับเพราะว่าหน้ามันไปนี้ นี่อย่างนี้นะคืออย่างนี้นะเก้านะหน้ามันไปนี่ อย่างนี้ไม่ใช่ห้าหรอก
ตาเห็นหนึ่งสามเก้าบอก
ไม่ใช่ เห็นในหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งสามเก้าครับแต่หาไม่เห็นตามตามเพราะว่า
อืม
อย่างนี้นะ อย่างนี้ หน้าไปนี่นะ มาอย่างนี้อย่างนี้เออดีอันนี้อันนี้มัน อันนี้หนึ่งอันนี้เลขสามแล้วนี่
อืม ตาเห็นหนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชมแต่ทางแอดมินก็จะเห็นแตกต่างไปนะท่านผู้ชม
หนึ่งสามเก้าเออนี่นี่ชัดเลยนี่นี่หนึ่งสามเก้า
แอดมินจะมองเห็นเป็นเลขสามห้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตาก็จะมองเห็นเป็นหนึ่งสาม
สามเก้า
หนึ่งสามเก้าใช่ไหมตาที่ตามองเห็น
ครับครับเขาให้สามตัวนี่
อืมเขาให้สามตัวนะท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมนะชัดนะ
สามตัว ชัดเลยนี่เนี่ย
ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นตัวไหนก็
นี่ เดี๋ยวผมดูในกล้องเลย
ก็ดูได้นะท่านผู้ชมหรือจะมองเห็นแตกต่างกับแอดมินเนาะ
เออนี่เออนี่นี่ ไม้ผมชี้ด้วยนี่
อืม
หนึ่ง
อืมสาม
เออเห็นไหมเห็นไหมหนึ่งเห็นหนึ่งกับสามเห็นไหม
ครับ
ชัด อันนี้เลขเก้าเนี่ยเห็นไหมนี่ หน้ามันไปนี่เอง
ครับ
อย่างนี้นี่เห็นไหมนี่
อืม
ชัดเลย
ตาก็เห็นหนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชมเนาะอืม
เออ นี่นี่เห็นไหมเออในกล่องเออ ชัดแล้ว
อืมหนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชม
เออให้ชัดให้ให้ให้ลูกหลานชัดๆด้วยครับ
อืม
ลูกหลานขอแล้วเนี่ยขอแล้ว
หรือใครจะมองเห็นแตกต่างกับแอดมินหรือกับตาก็
ให้ชัดๆนะ นี่นี่นี่เออเออ
ก็ดูได้นะท่านผู้ชมจะเห็นตัวไหนเนาะ
ให้ให้ลูกหลานได้ชัดนะเนี่ยเห็นแล้วชัดชัดแล้วเนี่ย
อันนั้นชัดนะนะชัดมากเลย
ชัดมากเลยเนี่ยเออหนึ่งสามเก้าเนี่ยชัดมากเลย
ตาเห็นหนึ่งสามเก้าใช่ไหม
ครับครับ
ตาเขาบอกว่าหนึ่งสามเก้าชัดมากนะท่านผู้ชม
หนึ่งสามเก้าชัดเลย ครับ ชัดเลยแต่ก็เก้าใหญ่นะหรือเก้าใหญ่
อืม อืมเขาบอกว่าเลขเก้าใหญ่นะท่านผู้ชม
<laughs> ใหญ่เนาะ
ครับ ตามองเห็นกี่ตัว อาจจะผมถามตาดีกว่าตามองเห็นกี่ตัว
สามตัว
ตามองเห็นสามตัวให้เลขตัวไหนบ้างครับ
หนึ่งสามเก้า
ตามองเห็นเลขหนึ่งสามเก้าแล้วสองตัวเห็นไหมครับ
สองตัวก็เห็นในหนึ่งหนึ่งห้า
สองตัวเห็นเลขหนึ่งห้าใช่ไหมครับ
หนึ่งห้าก็ห้าอีกก็ได้เพราะว่ามันเห็นแต่ข้างล่างนี่ เพราะมันมันมันอยู่ไอ้ไอ้เทปเดียวกันเทปเดียวกัน
อืม ครับ ตาก็เห็นหนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตาเห็นเลขห้าสองตัวเนาะหนึ่งห้าห้าเหลือตา
เออห้าห้าแล้วเออก็ก็ไอ้ถ้าเอาสองตัวก็ห้าห้าแหละเด้อ
ครับ หนึ่งห้าหรือห้าห้านะท่านผู้ชม
เออ
ถ้าสองตัวเนาะ
ถ้าเอาสองตัวก็ห้าห้า
แล้วก็สามตัวตาเห็นหนึ่งสามเก้า
เก้า หนึ่งสามเก้า
อืมตาเห็นหนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชม
ครับใช่ใช่ใช่
อาจจะเห็นแตกต่างกับแอดมินเนาะ แต่ก็เห็นเหมือนกันนะท่านผู้ชม มันมีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเก้าเนาะ
หนึ่งหนึ่งชัดมากเลยเลยนี่นี่ดูอ่ะ
อืม ตาบอกว่าหนึ่งชัดมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะ
ชัดมากเลยหนึ่งนี่ นี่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 
ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมอาตาลองชี้ดูสิ
เออ นี่หนึ่งชัดเลยนี่อย่างนี้อย่างนี้ก็หน้ามันไปนู่นหนึ่งเนาะเออมานี่
อืม ครับครับ
เลขสามก็มันอย่างนี้นะ
ครับ
ก็หน้าไปนู่น
อืม
เออเลขเก้าก็ ชัดเลยนี่หน้าไปนี่
อืม
เออนี่นี่นี่อย่างนี้เลยเหมือนผม
ตาก็มองเห็นเป็นเลขหนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชม
เออเหมือนผมเขียนเนี่ยนี่นี่เออ เหมือนผมเขียนเนี่ยเออ
ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ
มันอย่างนี้เอง
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ
นานไปคน คนละข้าง
พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมสำหรับคุณตาเขาเห็นเลข
นำไปอย่างนี้ ก็
หนึ่งสามเก้านะท่านผู้ชม
เลขหนึ่งหน้าไปนู่น
ส่วนสองตัวก็เห็นเลขหนึ่งห้าหรือห้าห้าก็ได้นะท่านผู้ชม
เลขสามก็หน้าไปนู่น เลขเก้าก็หน้าไปนี่
ชัดมากใช่ไหมตาที่ตามองเห็น
ชัดมาก ชัดชัดครับชัด
อืมท่านผู้ชมตาบอกว่ามองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ
ชัด
อืมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับ อาตาบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย บ๊ายบาย
บาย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 
สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับบายบาย